ให้เสียงภาษาไทยโดย NirunTv
หลายเดือนผ่านไปศึกนี้ก็มาถึง เจ้าจะเข้าร่วมพันธมิตรไคเมราหรือต่อสู้เคียงข้าง Order of Holocaust จงเลือกข้าง แล้วปิดฉากยุคสมัยของทรราช หรือสร้างระเบียบโลกใหม่ จะหนทางไหนเจ้าเลือกเอง
For Honor Battle of the Eclipse.